สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองครับ เราเดินทางแต่เช้าตรู่เลยนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ ฉงชิ่งไหนแล้ว Vietnam อีกแล้วครับท่าน ไป ลูกกับเมียรออยู่ที่นั่น ไป Vietnam let's go โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินเตินเซินเยิด ที่ เมืองโฮจิมินห์ประเทศ Vietnam นะครับ ก็ผมจะ รีวิว โฮจิมินห์เท่าที่จะเที่ยวได้ให้ฟังนะครับ โอเคไปเดินทางกัน ก็สิ่งแรกที่มา Vietnam ครับ ต้องซื้อซิมก่อนครับ ซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ก็อย่างเช่นเคยครับ เราเดินทาง Vietnam เราก็ใช้บริการ Grab ครับผมก็เหมือน Grab ในบ้านเราครับผมใช้แอปเดียวกัน ราคาค่อนข้างถูกครับผม โอเคครับ เราได้รถแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ เราก็เดินทางถึงโฮจิมินห์นะครับ เราก็เอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมครับ แล้วก็ ให้โรงแรมเขาแนะนำร้านอาหารที่ใกล้ๆนะครับ ก็ได้ร้านนี้ครับ เป็นร้านเฝอครับผม เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ Chicken beef ก็เนื้อมันอร่อยดีอะ แต่สังเกต Vietnam นะแบบเขาจะ ใส่หมวกกันน็อกทุกคนนะ ก็หลังจากที่เราอิ่มแล้วนะครับ ที่แรกที่เราจะมาครับที่นี่ครับ Saigon Central Post Office ครับผมหรือว่าไปรษณีย์ เมือง Saigon ครับผม ก็เป็นไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโฮจิมินห์นะครับ สร้างตั้งแต่ปี 1896 ครับ แล้วก็มาแล้วเสร็จปี 1901 นะครับผมเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ฝรั่งเศสครับผม ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เมืองเนี่ยตกลงมันชื่อ Saigon หรือโฮจิมินห์กันแน่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่เดียวกันนะครับ นครโฮจิมินห์เนี่ยชื่อเดิมเขาคือ Saigon นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนมาเป็นโฮจิมินห์แต่ก็ยังเรียก Saigon ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเมืองเดียวกันครับผม ก็เราเข้ามาภายในตัวอาคารนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นสะดุดตาครับนู่นครับด้านหลังเมื่อกี้นี้นะครับ ภาพท่านผู้นำโฮจิมินห์นะครับ ซึ่งเป็น ผู้นำของ Vietnam นะครับ ก็ประดับเป็นสง่าอยู่บนข้างบนนู่นนะครับ
เขาขาย สแตมป์ ฮะในตรงนี้เขาจะขายสแตมป์ของ
ใหญ่ๆนะครับผม
Vietnam อ่ะ
ก็ในอาคารนี้ครับเขาก็จะขายพวกสแตมป์ ที่เป็นของ Vietnam ครับ แล้วก็
ได้
มีจุดเนี่ยครับ จุดให้ส่งโปสการ์ดครับกลับประเทศเราได้นะครับผม หรือว่าจะส่งไปที่ไหนก็ได้ครับทั่วโลกครับผม และก็ยังมีขายของที่ระลึกที่เกี่ยวกับพวกไปรษณีย์ครับผมของ Vietnam นะครับ ก็ใคร ที่สะสมก็สามารถซื้อกันได้นะครับผม เนี่ยครับก็เป็นสแตมป์รูปต่างๆของ Vietnam นะครับผมก็คล้ายๆไทยอะครับผม แต่ว่าก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Vietnam เขาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามครับ ใครที่สะสมก็สามารถซื้อกลับไปได้นะครับ ก็จุดนี้อย่างที่บอกตอนแรกครับ ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวครับสามารถส่งโปสการ์ด กลับไปยังประเทศที่เรามาได้นะครับ เผื่อ ต้องการเป็นของฝากอะไรก็สามารถส่งที่จุดนี้ได้เลยนะครับ ราคาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้สอบถามเขาเหมือนกันนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งที่เมื่อเดินออกมาข้างหน้านะครับ ทางซ้ายทางขวาเลยครับ ก็จะเป็นจุดของฝากนะครับ Vietnam เขาก็จะมีเนี่ยครับเป็นเครื่องเงินนะครับ ก็มีให้เลือกหลายแบบมากมายเลยนะครับ ก็
ไม่ถูกหรอก
สามารถซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้นะครับ ก็นอกจากเครื่องเงินนะครับ
สาม
ก็ยังมีพวกผลิตภัณฑ์ที่ของ Vietnam ครับเนี่ยครับเป็นพวกหมวก Vietnam ตุ๊กตาเนี่ยครับผม เป็นของ Vietnam นะครับ แล้วก็เป็นรูปภาพติดบ้านต่างๆเนี่ยครับมีให้เลือก ซื้อกลับไปฝากเยอะแยะครับผม ก็สามารถเลือกซื้อตรงนี้ได้เลยครับผม
นี่ถ้า Vietnam ทำเป็นลาบูบูจะดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าลาบูบูใส่หมวกนี้ก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวเอว คุ้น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 ๆนะเนี่ย
ใช่ ภาษาไทยเฉย ก็หลังจากที่เราเที่ยวที่ไปรษณีย์ Saigon เสร็จนะครับ ก็ เดินเท้าครับเดินมานิดนึงครับไม่ไกลมากครับ เราจะ ไปเที่ยวกันต่อครับที่ที่2ครับเป็น Hochiminhซิตี้มิวเซียมครับผม ก็ซึ่งโฮจิมินห์ซิตี้มิวเซียมนะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ ที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ของ Vietnam นะครับ ก็มีทั้งเรื่องการรบวิถีชาวบ้านศิลปะวัฒนธรรมครับรวมไว้ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ทำไมเขามีคล้องเหมือนเราเลยอ่ะ ดูนี้ก่อนไหม อ๋อ ตรงนี้มันเป็น เฮ้ย ทำไมคุ้นๆ เออ
ก็โซนแรกครับเป็นโซนเกี่ยวกับแสดงเครื่องดนตรีครับก็ต้องบอกว่าเครื่องดนตรีก็คุ้นๆครับหน้าตาคล้ายๆเครื่องดนตรีไทยบ้านเราเลยครับผม ก็เนี่ยครับเป็นเก็บรวบรวมไว้ครับน่าจะเป็นของโบราณตั้งแต่ สมัยนู่นนะครับสงคราม Vietnam ครับที่เขามาเก็บไว้ที่นี่นะครับ ก็ส่วนแสดงถัดมานะครับก็เป็นส่วนแสดง ชุดของชาว Vietnam นะครับ ในการร่วมพิธีต่างๆนะครับของ
ชุดงานแต่ง
ชาว Vietnam นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นศิลปะที่สวยงามครับผม ก็ส่วนแสดงถัดมาครับที่เรามาเยี่ยมชมกันนะครับก็เป็นส่วนแสดงที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ชาติของ Vietnam นะครับ ก็ มีภาพให้ดูตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะครับตั้งแต่สมัยสงคราม Vietnam สมัยสงครามโลกนู่นนะครับ ก็เนี่ยครับเล่าว่า Vietnam มาจากไหนมีที่ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ เป็นประวัติศาสตร์ของชาว Vietnam เขานะครับ เนี่ยครับเป็นภาพตั้งแต่โบราณเลยนะครับภาพของประเทศ Vietnam ก็ ย้อนอดีตให้ดูตั้งแต่สมัยอดีตเลยครับแล้วก็มีภาพในปัจจุบันนะครับของ Vietnam ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นพวกเหมืองนะ เหมือง ขุดเจอหม้อเหมือนบ้านเราเลย
จุดนี้ก็เป็น เครื่องปั้นดินเผาครับที่เขาขุดได้นะครับของ Vietnam เนี่ยครับก็แสดง
พวกหิน พวก
ของโบราณนะครับเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาครับผมเนี่ยตั้งแต่สมัยสงคราม Vietnam นู่นนะครับ ก็มาเก็บสะสมไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ Vietnam เนี่ย
ขุดได้ตอนปี 199
พวกสิ่งที่เขาขุดพบได้เนี่ยก็คล้ายๆของบ้านเราเหมือนกันนะครับ
ประมาณ 34 ปี
ก็เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผาพวก เนี่ยครับพวกหินพวกอะไรเงี้ยคล้ายๆบ้านเราเลย
โบราณ
ส่วนภายนอกอาคารครับก็ มีเครื่องบินรบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของจริงหรือของสร้างนะครับ แต่ในความคิดผมว่าจะเป็นของจริงนะครับ จัดแสดงไว้ข้างหน้าครับ ก็ห้องต่อมาครับก็จะเป็นห้องที่แสดงถึง
อ๋อ นี่เป็นของใช้โบราณตั้งแต่สมัยสงคราม
สมัยที่สงคราม Vietnam ครับผมเป็น อุปกรณ์ต่างๆที่ เก็บรวบรวมตอนสมัยสงครามนู่นแหละครับผม ก็เนี่ยครับเป็นเครื่องกระติกน้ำเป็นโทรศัพท์เป็นอะไรต่างๆ ที่ตั้งแต่สมัยสงคราม Vietnam มีเครื่องดนตรีด้วยครับผม ก็นี่เป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับเขาบอกว่าเป็นของจริงนะครับที่ใช้ตั้งแต่สมัยสงคราม Vietnam เลย ก็มาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับผม
อันนี้เป็น ไฟฉายกับเข็มทิศนึกว่าโทรศัพท์ตอนแรก นี่พวกอันนี้วิทยุสื่อสารเนี่ย
กล้องถ่ายรูป RPG
โอ้นี่
ข้างใน
อาวุธ สมัยคอมมิวนิสต์
และห้องนี้ครับเป็นห้องที่แสดงถึงการต่อสู้เรียกร้องเอกราชให้กับประเทศ Vietnam นะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับญี่ปุ่นได้เข้ามายึดครองประเทศ Vietnam นะฮะแต่หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2ลง ญี่ปุ่นแพ้สงครามนะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามายึดครอง Vietnam แทนนะครับแต่ท่านผู้นำโฮจิมินห์ครับผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์ของ Vietnam นะครับประกาศไม่เข้าร่วมกับฝ่ายฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีการต่อสู้มาเพื่อเรียกร้องเอกราชให้กับ Vietnam นะครับแล้วก็สามารถต่อสู้ได้สำเร็จครับและก็มีการประกาศเอกราชให้กับ Vietnam ในที่สุดครับ
เครื่องปริ้นตั้งแต่สมัย 1954 ถึง
นี่ปีอะไร
1975 หนึ่งโอ้โห
1970 1975
เครื่องปริ้นสมัยโบราณ
นี่มัน1975
เวป้านี่ก็ตั้งแต่ 1970 ถึง 1975 โอ้ยังใหม่อยู่เลย
1971
เครื่องพิมพ์หนังสือพิมพ์ตั้งแต่สมัย 1965 ถึง 1969 เอาไว้ทำหนังสือพิมพ์
และห้องนี้ครับเป็นห้องที่แสดง ธนบัตรนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ จนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ก็ยังเป็นรูปของท่านผู้นำโฮจิมินห์ครับตั้งแต่สมัยโบราณยันปัจจุบันครับก็ยังเป็นรูปเดิมอยู่นะครับ ก็นอกจากธนบัตรนะครับ ก็ยังมีเหรียญนะครับที่ ใช้ซื้อของกันตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ย ก็มีเก็บสะสมไว้ให้ชมกันที่นี่ครับผม แต่ในปัจจุบันผมไม่แน่ใจนะครับ ว่า Vietnam ยังใช้เหรียญอยู่หรือเปล่าแต่ที่มาเที่ยวกันก็ยังไม่ได้เจอเหรียญของ Vietnam เลยนะครับ เขาน่าจะยกเลิกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากเราชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่กันต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และที่นี่ครับ มาโฮจิมินห์ต้องมาเช็คอินที่นี่ครับ คาเฟ่อพาร์ตเมนต์ครับ ก็เป็น อพาร์ตเมนต์เก่านะครับ ที่ดัดแปลงให้ทุกชั้นเนี่ย มีคาเฟ่นะครับ ทุกชั้นทุกห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ใครที่มาคาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะครับ ก็เลือกร้านได้เลยครับ สวยๆ ทั้งนั้นครับ ตามใจชอบเลยครับ EP นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปพาไปเที่ยวโฮจิมินห์ต่อนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตายตาย สงคราม Vietnam ชัดๆ
Beat rap like a
ก็ต้องเอา Vietnam สิ
Yes.
They hear me say I got nothing to lose, 'cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost.